ทีมถัดไปเลยนะคะมาพร้อมแล้วนะคะสำหรับทีม เราเรียกเพื่อนกลับมาก่อน
เรียกเพื่อนก่อนเรียกเพื่อนก่อน วันนี้ยูเทิร์นไปทีหนึ่งละ
ทีม ศิลป์ธรรมค่ะโครงการสานต่อน้ำพระทัยด้วยแรงใจเยาวชนจากมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ
ศิลปากรค่ะ
ควรสร้างฝายต้นน้ำลำธาร บริเวณ ควรสร้างฝายต้นน้ำลำธารตามร่องน้ำเพื่อช่วยชะลอกระแสน้ำและเก็บกักน้ำสำหรับสร้างความชุ่มชื้นให้กับบริเวณต้นน้ำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อวันที่ 11 มีนาคม พุทธศักราช 2535 ณ ดอยอ่างขาง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่
พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ พระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำ ฉันจะสร้างป่า พระราชดำรัสของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เมื่อวันที่ 20 ธันวาคม พุทธศักราช 2525 ณ บ้านถ้ำติ้ว อำเภอสองดาว จังหวัดสกลนครค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กับวันนี้นะครับพวกเรากลุ่มศิลป์ธรรมนะครับจากมหาวิทยาลัยศิลปากรจะมานำเสนอโครงการสานต่อน้ำพระทัยด้วยแรงใจเยาวชนครับ
ค่ะมาทราบที่มาและความสำคัญของโครงการก่อนเลยนะคะ ก็คือโครงการนี้เราได้รับแรงบันดาลใจจากโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ซึ่งสังเกตว่าในหลาย ๆ โครงการนะคะ มีโครงการที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติทางด้านการส่งเสริมอนุรักษ์และพัฒนาป่าไม้แหล่งน้ำและสัตว์ป่านะคะ โดย พระองค์เนี่ยต้องการให้พระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกคนนะคะได้มีส่วนร่วมกับโครงการต่างๆของพระองค์ท่านนะคะ และจากหลายๆ พื้นที่ในประเทศไทยที่ผ่านมานะคะ ประสบกับปัญหาอุทกภัยครั้งยิ่งใหญ่นะคะ ทางกลุ่มศิลป์ธรรมได้ตระหนักถึงสาเหตุดังกล่าวนะคะ จึงได้คิดโครงการสานต่อน้ำพระทัยด้วยแรงใจเยาวชนขึ้นนะคะ โดยกิจกรรมของเราเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการจัดค่ายพักแรมนะคะ โดยมีกิจกรรมเด่นๆอยู่ 2 กิจกรรมค่ะ ก็คือการสร้างฝายชะลอน้ำแล้วก็การทำโป่งดินเทียมค่ะ ความสำคัญของโครงการของเรานะคะ ก็คือการเป็นศูนย์กลางค่ะ เพื่อที่จะนำเยาวชนเนี่ยไปทำความดีนะคะ นอกจากที่เยาวชนจะได้ทำความดีแล้วนะคะ เยาวชนยังจะได้เป็นการสร้างมิตรภาพที่ดีอีกด้วย และนอกจากนั้นค่ะ เยาวชนยังได้รับความรู้จากคณะวิทยากร แล้วก็ได้รับความรู้จากการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆนะคะ ทางนี้ค่ะ เยาวชนสามารถที่จะนำความรู้เหล่านี้นะคะ ไปจัดโครงการแล้วก็ไปสานต่อเผยแพร่ในรูปแบบของตนเองอีกด้วยค่ะ เพื่อคืนชีวิตสู่ธรรมชาติ และสานต่อน้ำพระทัยของพระองค์ท่าน ที่ทรงมอบแนวทางให้แก่ประสงค์นิกรชาวไทย ได้อยู่ร่วมกับธรรมชาติได้อย่างยั่งยืนค่ะ
ต่อไปนะครับมารู้จักกับฝายกันก่อนนะครับฝายก็คือสิ่งที่มนุษย์ก่อสร้างขึ้นแล้วนำมากั้นหรือขวางทางน้ำเพื่อชะลอกระแสน้ำหรือกักเก็บตะกอน เพื่อให้ผืนดินผืนป่าเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ยิ่งขึ้นครับ ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของโป่งดินครับโป่งดินบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินแต่ไม่รู้คืออะไรก็คือเป็นที่แหล่งรวมแร่ธาตุนะครับที่เกิดจากการชะล้างของสายฝนนะครับและนำแร่ธาตุที่จำเป็นต่อสัตว์เนี่ยมารวมกันหรือเปรียบเสมือนกับโรงพยาบาลของสัตว์ย่อมๆเลยก็ได้นะครับซึ่งเวลาสัตว์ป่วยเนี่ยพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยก็จะมากินดินโป่งแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยหายป่วยได้ครับสำหรับกิจกรรมของเรา จะจัดที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่น้ำภาชีอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับ โดยจะเป็นเวลา2 วัน 1 คืนและ กลุ่มเป้าหมายของเราคือ นักเรียนมัธยมศึกษาครับ และรายละเอียดกิจกรรมนะครับจะมีดังต่อไปนี้ครับ
ครับสำหรับกิจกรรมนะครับเราก็จะพาน้องๆนักเรียนชั้นมัธยมศึกษานะครับในอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับเพราะว่าเอาพื้นที่ใกล้ๆก่อนนะครับคือวันแรกไปถึงแล้วครับเราก็กิจกรรมชื่อว่าคืนธรรมชาติให้มีชีวิตนะครับเราก็ไปก็ได้ติดต่อกับพี่ป่าไม้ที่นั่นแล้วนะครับก็ให้เป็นวิทยากรช่วยให้ความรู้เกี่ยวกับป่าไม้สัตว์ป่าแหล่งน้ำแล้วก็การดำรงชีวิตอยู่ในป่านะครับเขาก็สามารถให้ความรู้กับเราได้นะครับและก็แนะนำเกี่ยวกับโป่งดินว่าเนี่ยตรงนี้บริเวณนี้เหมาะสมที่ไปทำนะอะไรอย่างเงี้ยครับต่อไปเขากิจกรรมต่อไปเขาก็จะ พวกเราจะให้เขาพาไปบริเวณที่จะทำการสร้างฝายชะลอน้ำมันเองนะครับก็ให้น้องๆได้ทำกิจกรรมสร้างฝายชะลอน้ำตรงนี้ถือว่าเป็นจุดสำคัญนะครับเพราะว่าเราได้ สำรวจพื้นที่แล้วก็เตรียมจะสร้างฝายชะลอน้ำด้วยนะครับกิจกรรมต่อมานะครับคือกิจกรรมเพื่อสร้างความสัมพันธ์ปลูกฝังจริยธรรมคุณธรรมและความสามัคคีนั่นเองเป็นธรรมดาแล้วครับไปเข้าค่ายทีใดนะครับก็ต้องมีการสันทนาการสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ไปให้น้องๆได้รู้จักครับมาต่างโรงเรียนได้ทักทายกันหลังจากเจอนี้นะครับเจอกันอะไรอย่างเงี้ยครับได้ทักทายกันเพราะว่า หลักๆแล้วโครงการของเราเนี่ยคือการนำไปให้น้องๆเนี่ยได้สานเหมือนกับสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองนะครับได้สานต่อได้นะครับกิจกรรมต่อไปวันที่2เลยนะครับกิจกรรมที่2เราก็จะพาไป
ใช่ค่ะ
เดินป่าตั้งแต่เช้าเลยนะครับเดินป่าสำรวจเพื่อหาพื้นที่ในการเหมาะสมที่เหมาะสมในการทำโป่งดินเทียมนะครับก็คือเป็นโป่งดินที่เทียมนะครับที่เกิดโป่งดินที่พูดเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นโป่งดินในธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
ทำโป่งดินเทียมเสร็จแล้วกิจกรรมสุดท้ายไฮไลท์ของเราเลยก็คือกิจกรรมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับร่วมโครงการนะครับ ที่สำคัญมากเพราะว่ามันจะเป็นตัวโชว์ที่เราว่า น้องๆมีความได้รับความรู้ได้รับประสบการณ์จากการทำกิจกรรมนะครับและ นำไปสานต่อได้ในรูปแบบของน้องเองนะครับและนี่คือโครงการสานต่อน้ำพระทัยด้วยแรงใจเยาวชนของกลุ่มศิลป์ธรรมมหาวิทยาลัยศิลปากรครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาละค่ะนั่นคือศิลป์ธรรมนะคะสานต่อน้ำพระทัยด้วยแรงใจเยาวชนค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับน้ำนะคะตามพระราชดำริ